ณจุดหนึ่งในประวัติศาสตร์ที่ยาวนานและน่าสนใจมาก โลกของเรากำลังงีบหลับ มันแค่ทำหน้าที่ดาวเคราะห์ของมัน โคจรรอบดวงอาทิตย์ และบูม ชีวิตเริ่มเกิดขึ้น พืชและสัตว์เริ่มมีบทบาทหน้าที่ต่างๆ เพื่อแสดงความซับซ้อนของพวกมัน ไปข้างหน้าอีกเล็กน้อย ประมาณ หกสิบห้า ล้านปีที่แล้ว และภัยพิบัติทางจักรวาลก็เกิดขึ้น หรืออย่างน้อยนั่นคือสิ่งที่เราเข้าใจ ดาวเคราะห์น้อยอาจพุ่งชนโลก กวาดล้างไดโนเสาร์และสัตว์ใหญ่อื่นๆ เราไม่สามารถระบุข้อมูลเฉพาะเกี่ยวกับมันได้ แต่เรารู้ว่ามันมีขนาดใหญ่มาก และชนกับดาวเคราะห์อันล้ำค่าของเรา ทำให้เกิดความโกลาหลที่เต็มไปด้วยฝุ่นทุกที่ คุณยังพบเศษของชั้นฝุ่นนั้นได้ในหินตะกอนทุกวันนี้ ถ้าคุณขุดลงไปลึกๆ คุณจะพบฟอสซิลจำนวนมาก สิ่งมีชีวิตยุคก่อนประวัติศาสตร์เหล่านี้มีชีวิตอยู่ก่อนที่ดาวเคราะห์น้อยจะชนโลกของเรา ลองนึกถึงโลกที่กำลังรอการฟื้นตัว โดยมีที่ว่างจำนวนมากที่รอการเติมเต็ม แล้วใครล่ะที่ฉวยโอกาสนี้ สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม สัตว์ขนยาวเหล่านี้เป็นสัตว์ที่มีบทบาทสำคัญ แต่เหตุใดภัยพิบัติครั้งนี้จึงกลายเป็นโอกาสที่ดีสำหรับสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม ที่จริงแล้วมันก็ไม่ซับซ้อน เมื่อไม่ถูกรบกวนพวกมันก็เลยเติบโตขึ้น เพิ่มจำนวนแล้วก็มีประชากรมากขึ้น สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมทุกชนิดมารวมตัวกันเพื่อเติมเต็มช่องว่าง เช่น ไพรเมต สัตว์ฟันแทะ โดยพื้นฐานแล้วคือกลุ่มสัตว์ขนยาวทั้งหมด เรากำลังพูดถึงสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมที่มีรก สัตว์มีกระเป๋าหน้าท้อง และแม้แต่สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมที่วางไข่ ซึ่งเพิ่มความหลากหลายอย่างมากให้กับระบบนิเวศ เราชอบคิดว่าไพรเมตเป็นญาติสนิทของเราบนโลกนี้ เรื่องราวของพวกมันคืออะไร ประมาณ หกสิบสาม ล้านปีก่อน เพียงไม่กี่ล้านปีหลังจากยุคสุดท้ายของไดโนเสาร์ ไพรเมตตัดสินใจว่าถึงเวลารวมตัวของครอบครัวแล้ว พวกมันแบ่งออกเป็นสองกลุ่ม ไพรเมตจมูกแห้ง ซึ่งกลายเป็นลิงและเอฟที่เรารู้จักในปัจจุบัน แล้วก็ไพรเมตจมูกเปียกที่กลายเป็นลีเมอร์และตัวไอไอ ความสนุกไม่ได้หยุดอยู่แค่นั้น ประมาณ ห้าสิบแปด ล้านปีก่อน ไพรเมตจมูกแห้งเริ่มต้นภารกิจเล็กๆของพวกมัน แขกรับเชิญพิเศษชื่อทาร์เซียกำเนิดขึ้น โดยมีดวงตากลมโตสำหรับการมองเห็นตอนกลางคืน ทาร์เซียตัวนี้มีเส้นทางที่แตกต่างจากญาติไพรเมต โดยเป็นกลุ่มที่มีเอกลักษณ์และพัฒนาแยกจากกัน จนถึงทุกวันนี้ ทาร์เซียเป็นสัตว์ตระกูลไพรเมตเพียงชนิดเดียวที่กินเฉพาะเนื้อสัตว์ มันชอบกินแมลง นกตัวเล็ก สัตว์ฟันแทะ และแม้แต่กิ้งก่า แต่นั่นไม่ใช่เอกลักษณ์ที่โดดเด่นจริงๆของมัน ตาของมันใหญ่กว่าสมองถึงสองเท่า นอกจากนี้ หัวของพวกมันยังสามารถหมุนได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาเหมือนนกฮูก ด้วยลักษณะของมัน ทาร์เซียจึงเป็นราชาและราชินีแห่งราตรี มันมีพลังพิเศษในการติดตามเหยื่อด้วยคลื่นเสียงความถี่สูง มันสามารถมองเห็นเหยื่อได้ทันที ขาและเท้าของพวกมันยังเหมือนสปริงที่พร้อมจะทำงานอีกด้วย พวกมันมีกระดูกข้อเท้าพิเศษที่เรียกว่าทาร์ซัส ซึ่งทำให้มันกระโดดได้เก่งมาก และนี่คือที่มาของชื่อทาร์เซีย แต่ปล่อยให้สัตว์เหล่านี้ได้พักผ่อนและกลับไปสู่เรื่องราวของเรากันดีไหม ประมาณ ห้าสิบห้า ล้านปีก่อน โลกเกิดความร้อนขึ้น ความร้อนจัดอย่างกระทันหันนี้มากเกินไปสำหรับสัตว์ทะเลและพืชพันธุ์จำนวนมาก จนพวกมันก็อยู่ไม่ไหว แต่เฮ้ย ทุกการบอกลาคือโอกาสสำหรับสิ่งใหม่ๆใช่ไหม สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมในมหาสมุทรที่เป็นสัตว์จำพวกวาฬ มองเห็นโอกาสของพวกมันแล้วก็คว้ามันไว้ พวกมันไปเติมเต็มพื้นที่ว่างเหล่านั้น และกลายเป็นผู้ครอบครองทะเล ในสิ่งมีชีวิตประเภทนี้คุณจะได้พบกับวาฬสีน้ำเงินและโลมา แขกไพรเมทพิเศษปรากฏตัวเมื่อประมาณ สี่สิบเจ็ด ล้านปีก่อน นักวิทยาศาสตร์เรียกฟอสซิลของสัตว์ชนิดนี้ว่าอีดา การค้นพบนี้ทำให้เกิดความสับสน ตอนแรกมันถูกมองว่าเป็นจุดเชื่อมโยงที่ขาดหายไปในวิวัฒนาการของมนุษย์ แต่เรื่องตลกก็คือ อีดาไม่ใช่ไพรเมทจมูกแห้งแบบพวกเรา แต่เป็นไพรเมทจมูกเปียกหน้าทะเลน ไปข้างหน้า เมื่อ สี่สิบ ล้านปีก่อน นี่คือเหตุการณ์สำคัญอีกเหตุการณ์หนึ่งที่เกิดขึ้นในโลกของไพรเมท ลิงยุคใหม่ ญาติห่างๆของเรา ตัดสินใจเลือกเส้นทางที่แตกต่างจากสายเลือดลิงยุคเก่าของเรา พวกมันเก็บกระเป๋าและออกเดินทางเพื่อพิชิตอเมริกาใต้ ซึ่งพวกมันยังคงใช้ชีวิตอยู่จนถึงทุกวันนี้ ความแตกต่างระหว่างลิงทั้งสองชนิดคืออะไร คุณอาจจะสงสัย สิ่งสำคัญอย่างหนึ่งที่ทำให้พวกมันแตกต่างก็คือ ลิงยุคเก่ามีรูจมูกที่ชี้ลงด้านล่าง ประมาณ ยี่สิบห้า ล้านปีก่อน ลิงอีกฝูงหนึ่งก็เกิดขึ้น และลิงพวกนี้ก็มีความพิเศษ พวกมันไม่มีหาง สิ่งมีชีวิตที่มีเอกลักษณ์เหล่านี้จะกลายเป็นญาติสนิทของเราต่อไป เรากำลังพูดถึงเอฟและเอฟขนาดใหญ่ พวกมันมีพันธุกรรมคล้ายคลึงกับเรามากมาย เอฟตัวแรกที่หลุดพ้นจากความเป็นลิงแสนซนคือชะนี ประมาณ สิบสี่ ล้านปีที่แล้ว ชะนีเริ่มโหนตัวเข้ามามีบทบาทในเรื่องนี้ด้วย ไม่กี่ล้านปีต่อมา เอฟตัวใหญ่ก็เข้ามาร่วมวงด้วยเช่นกัน ลิงอุรังอุตังเป็นผู้บุกเบิกที่ผจญภัยเข้าไปในป่าของเอเชียใต้ เราเข้าใกล้ยุคปัจจุบันมากขึ้นเรื่อยๆ เมื่อ เจ็ด ล้านปีก่อน เมื่อเอฟตัวใหญ่ได้แยกทางในเส้นทางวิวัฒนาการ เส้นทางหนึ่งนำไปสู่บรรพบุรุษของเรา โฮโมเซเปียนส์ในอนาคต และอีกเส้นทางหนึ่งนำไปสู่ลิงชิมแปนซีและโบโนโบ ไพรเมททั้งสองชนิดนี้ยังรวมกันอยู่ สองถึงสาม ล้านปีก่อนจะแยกทางกันในที่สุด ห้าจุดหก ล้านปีก่อน ลิงที่เป็นจุดเปลี่ยน อาร์ดิพิทิคัส ได้เข้ามาสู่เส้นทางวิวัฒนาการของเรา มันมีความสามารถพิเศษ มันเดินสองเท้า ใช่แล้ว นี่เป็นหนึ่งในลิงกลุ่มแรกๆที่เดินด้วยสองเท้า อาจทำให้เพื่อนเอฟของมันเลิกคิ้วด้วยความฉงน แต่นักแสดงตัวจริงมาถึงเมื่อประมาณ สี่ ล้านปีก่อน ออสตราโลพิทิคัส ลิงพวกนี้คือสมาชิกกลุ่มแรกสุดของสายพันธุ์ย่อยโฮมินินา สายพันธุ์ของเรา อะไรทำให้พวกมันพิเศษมาก อาจเป็นเพราะว่าพวกมันนำเครื่องมือสำคัญสำคัญมาใช้ หรือพูดให้ชัดก็คือเครื่องมือที่ทำจากหิน ดูเหมือนว่าในช่วงหนึ่งของวิวัฒนาการ ไพรเมทที่ฉลาดเหล่านี้เริ่มใช้หิน เพื่อให้ใช้ชีวิตได้ง่ายขึ้น มาถึงจุดเปลี่ยนสำคัญในเรื่องราวของเราแล้ว ประมาณ สอง ล้านปีก่อน บรรพบุรุษของเราเนี่ยขาดแคลนอาหาร ผู้ที่เหมาะสมที่สุดถึงจะอยู่รอดได้ และมีเรื่องสำคัญเกิดขึ้นสองอย่าง กลุ่มที่หนึ่งเลือกใช้ขากรรไกรที่แข็งแรงกว่า เพื่อให้เคี้ยวอาหารแข็งๆ เช่นถั่วได้ กลุ่มที่สองมีความคิดที่แตกต่างออกไป โดยเลือกใช้ขากรรไกรที่อ่อนแอกว่า แต่มีสมองที่ใหญ่กว่า พวกเขาต้องการเข้าถึงอาหารที่หลากหลายมากขึ้น แน่นอน กลุ่มที่มีสมองใหญ่กว่าชนะไป และนี่คือจุดที่แก๊งของเราเข้ามามีบทบาท ประมาณ สองจุดห้า ล้านปีก่อน ไพรเมทประเภทหนึ่งรู้จักการใช้อุปกรณ์ต่างๆ และนั่นคือประวัติศาสตร์ สิ่งมีชีวิตที่ฉลาดเหล่านี้มีสมองที่ใหญ่กว่า และรู้วิธีนำเซลล์สมองเหล่านั้นไปใช้ประโยชน์ ประมาณ หนึ่งจุดเก้า ล้านปีก่อน มีนักแสดงตัวใหม่เกิดขึ้น Homo erectus สิ่งมีชีวิตเหล่านี้ไม่เพียงแค่เดินตัวตรงเท่านั้น แต่ยังมีสมองที่ใหญ่กว่าเกือบสองเท่า พวกเขาทำให้โลกประหลาดใจ โดยกลายเป็นบรรพบุรุษสายตรงคนแรกของเรา ที่ออกเดินทางจากทวีปแอฟริกา พวกเขารู้วิธีใช้ไฟด้วยซ้ำ ประมาณ เจ็ดแสน ปีก่อน มีความก้าวหน้าด้านการทำอาหาร ซึ่งมีหลักฐานที่เก่าแก่ที่สุดของการทำอาหารปรากฏขึ้น และประมาณ ห้าแสน ปีก่อน บรรพบุรุษของเราตัดสินใจว่ามันต้องทันสมัยมากขึ้นอีก โดยมีหลักฐานชิ้นแรกเกี่ยวกับเสื้อผ้า สายพันธุ์ของเราเกิดขึ้นเมื่อ สามแสน ปีก่อน ทำไมเรามางานปาร์ตี้ช้าจัง แต่โลกก็ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป หลังจากการปรากฏตัวของโฮโมเซเปียนส์ ซึ่งมีร่างกายแบบมนุษย์ในยุคใหม่ นอกจากญาติคนอื่นๆของเราแล้ว เราก็พร้อมพิชิตโลกด้วยความคิดที่สร้างสรรค์และสังคมที่ซับซ้อน เส้นทางวิวัฒนาการที่แน่นอนของเรายังคงเป็นปริศนาอยู่เล็กน้อย แต่สิ่งที่เรารู้แน่นอนก็คือ มนุษย์นีแอนเดอร์ทัลก็มาร่วมปาร์ตี้ด้วยเช่นกัน เมื่อโฮโมเซเปียนส์เจริญรุ่งเรือง ความสามารถด้านภาษาของเราก็พัฒนาเช่นกัน เชื่อกันว่าการพูดในยุคใหม่พัฒนามาพร้อมๆกับสายพันธุ์ของเรา เราเริ่มแสดงออก แบ่งปันเรื่องราว และสร้างโลกด้วยคำพูดของเรา ตอนนี้คุณก็รู้แล้วว่า ประวัติศาสตร์จักรวาลของมนุษย์ต้องใช้เวลาถึง หนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อย ล้านปีในการวิวัฒนาการ คุณลองคิดดู เก้าสิบเก้าจุดเก้า และ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของเวลานับตั้งแต่บิ๊กแบง เราไม่ได้อยู่ด้วยซ้ำ สายพันธุ์โฮโมเซเปียนส์ของเราเป็นเด็กวัยหัดเดินในครอบครัวของโลก ซึ่งดำรงอยู่เพียงเศษเสี้ยวของเวลาในจักรวาล แต่เวลาสั้นๆแค่นี้ เราก็สามารถคลี่คลายเรื่องราวทั้งหมดที่นำไปสู่การดำรงอยู่ของเราได้ เรื่องราวจะไม่จบแค่ที่เรา แต่เป็นมหากาพย์เรื่องยาวที่จะดำเนินต่อไปเรื่อยๆ